เฮ้ยหมูกระโดดได้ทุกคนเวอร์ชั่นใหม่นี่คือไม่มีนะทุกคนนะคือหมูมันไม่กระโดดแบบนี้แหละเออ สมัยก่อนนี่คือหมูนี่มีมีการแบบกดปุ่ม spacebar ด้วยเนาะ โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่ผมกิมคุงทุกคนนะซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็จะมา ลองเล่น มายคราฟเวอร์ชั่นเก่าทุกคนนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า มายคราฟเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงทุกคนนะซึ่งเอาจริงเหอะทุกวันเนี้ยเล่น Minecraft อ่ะแต่ตั้งแต่เวอร์ชันอ่ะ หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นะซึ่งเอาไว้เล่นอ่า Minecraft แบบ Hypixel แบบนี้ทุกคนนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอ่า Fabric นะก็จะเอาไปเล่นแบบพวก mod อะไรทุกคนนะก็ ประมาณนี้ทุกคนนะก็ส่วนมากก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ อ่าเก่าไหมก็ไม่ได้เก่าเลยมากทุกคนนะแต่อันนี้ก็น่าจะเก่าอยู่นะ <laughs> ก็น่าจะเก่าอยู่นะฮะโอเคซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเล่น Minecraft ที่มันเก่ากว่านี้ทุกคนคือเก่ากว่าเอ่อ หนึ่งจุดแปดจุดเก้า แล้วกันทุกคนนะ โอเคซึ่งจะเก่าสักขนาดไหนทุกคนนะอ่าเดี๋ยวลองเริ่มไปสุดเลยแล้วกันทุกคนนะโอเคโอ้โห หนึ่งจุดศูนย์ น่ะ อ่ะเดี๋ยวลอง ลองเล่นดูก็ได้ทุกคนอ่ะนี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ หนึ่งจุดศูนย์ เลยเหรอ <laughs> มันจะเก่าสักขนาดไหนเลยอะ <laughs> โอเคโอ้โห ดูจากไอ้นี้แล้วก็น่าจะเก่ามากๆเลยนะ เออโหเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูดีกว่าว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงทุกคนเออนี่ โอ้ไม่เห็นโลกอะไรเลยอะ <laughs> นั้นเดี๋ยวจะลองเอ่อสร้างโลกก่อนนะก็เป็นโหมด Survival ปกตินี่เลยอะเออ โอ้โหไม่ทำไมโหลดแบบเนี้ย หน้าโหลดมันดูแบบ เดี๋ยวนะ ทำไมเราเป็นสตีฟอ่ะเดี๋ยวเราใส่ skin มาแล้วนะเออแต่ไม่เป็นไรโอเคแต่ตัดไม้ก่อนเลยทุกคนนะเดี๋ยวตัดไม้ก่อนนะฮะโอเคโอ้ยทุกคนดูการตัดไม้ดิ อือหือ แต่ทำไมเราเป็นสตีฟอะทุกคนนี่งงอยู่ตรงเนี้ยตอนนี้คืองงว่าทำไมเป็นสตีฟ <laughs> คือเวอร์ชั่นเก่าอ่ะมันไม่มีระบบ skin ใช่ปะตั้งแต่เวอร์ชันนั้นอ่ะเออ โอเคอุ๊ย อ่ะเดี๋ยวตัดไม้สักหน่อยนะฮะโอเคอุ๊ยระบบ craft เหมือนเดิมใช่ปะเฮ้ยมันลาก craft แบบนี้ไม่ได้ทุกคนเนี่ยมันลากแบบนี้ไม่ได้เลย นะฮะเออแล้วคือ เอ่อตรงกดมือซ้ายมันก็ไม่มีด้วยทุกคนเออ ทำไมอ่ะ มันไม่มีหรอเว้ยคือกดวิ่งไม่ได้ทุกคนคือกด กดยังไงคือกด control คือวิ่งไม่ได้เลยทุกคน <laughs> เออคือมันเดินได้อย่างเดียวทุกคนคือมันเดินได้อย่างเดียวทุกคนเนี่ยอันเนี้ย มันจะเก่าเกินไหม เออเดี๋ยวมาเดี๋ยว อ่า ทำเป็นอ่าโอ้โหมัน ไม่ชินเลยทุกคนโอเคต้องแบบกดทีละนิดทีละหน่อยทุกคนนะ โอเค คือสงสัยว่ามันต่างกับเวอร์ชั่นปัจจุบันยังไงนะ แต่ก็รู้แหละทุกคนก็มันไม่มีอ่าไอตรงช่องที่มันใส่มือซ้ายทุกคนนะ เออ แล้วก็เวลากดเนี่ยเวลากด craft ของปกติจะกดแบบคลิกอ่าคลิกขวาค้างไว้แต่ว่ามันต้องกดแบบเนี้ย อ่ะ get มะมันต้องกดแบบเนี่ยคลิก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 แบบเนี้ยอ่า ประมาณนี้ทุกคนนะ เออ มันไม่เหมือนแบบเวอร์ชันที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันเลยเนาะ โอเคเว้ยแต่เวอร์ชันนี้ก็ยังมีหลอดอาหารอยู่เนาะ เออ มีตั้งแต่เวอร์ชันเก่าเลยเว้ยหลอดอาหารเนี่ย <laughs> ใช่ไหม โอเค อุ้ยนี่ก็ค่อนข้างที่จะขุดมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทุกคนนะ อุ้ยเจอถ่านด้วยทุกคนเจอถ่านด้วยเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราจะทำเป็น stick เลยทุกคนนะเดี๋ยวก็ทำอ่ะ เดี๋ยวก็ขุด ขุดอันนี้ก่อนอะ ขุด charcoal ก่อน เฮ้ยแต่ทำไมภาพมันดูแบบแปลกๆอ่ะ เฮ้ยปะ มันดูแปลกอะทุกคน เออ มันเป็นแบบ เหมือนกระดาษอะทุกคน เหมือนกระดาษเลยอะเห็นปะ มันแบนมากอะทุกคน มันไม่ได้เป็นแบบโมเดล สาม ดี แบบของเรา มันไม่หมุนนะทุกคน คือมันไม่หมุน หมุนแบบของเราใช่ปะ เห็นไหมมันไม่หมุนนะทุกคน เออ มันไม่หมุน แต่ว่า เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวฆ่าวัวก่อน อุ้ย โอ้โห เฮ้ย ทำไมวัวแบบแปลกๆวะ วัวเป็นสีแปลกๆเนาะ เออ โอเค อุ้ย ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวมาตัดไม้เพิ่มนิดหน่อยแล้วกันทุกคนนะ อยากรู้ว่าเวอร์ชันนี้มันมีแบบ อ่า มีอันนู้นยังอ่ะ อ่า อะไรนะ ซอมบี้ เออ น่าจะมีซอมบี้ยังเวอร์ชันเนี้ย ไม่แน่ใจทุกคนนะ ว่ามีหรือยัง โอเค เดี๋ยวจะตัดไม้ไปสร้างบ้านก่อนเลยแล้วกันทุกคนนะ โอเค บ้าน เราสร้างแต่ตอนต้นเกมเลยเนาะ เออ บ้านจะออกไปเป็นยังไง นะฮะ โอเค โอ้โห บ้านคือ โอเค อุ๊ย โอเค ค่อนข้างที่จะได้อยู่เลยทุกคนนะ โอเค โอ้ my god อ่า อุ๊ย ได้ไม้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทุกคนนะ โอ้ โอเค อุ๊ย เอาไม้ ไม้ ไม้ ไม้ไปแล้ว ไม้คือไปแล้ว อุ๊ย ต้นอ่อน อุ๊ย มันเป็นแบบนี้หรอ อุ๊ย texture คือมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยทุกคนนะ ตั้งแต่แบบสมัยก่อนเลยอะ เห็นปะ เฮ้ย แต่หินนี่คือเหมือนจะเป็น texture เดิมปะ ไม่แน่ใจอะ เออ เนี่ย แต่ไม้ ไม้ก็ อุ๊ย โต๊ะ craft นี่ ว่าเปลี่ยนมะ น่าจะเปลี่ยนเนาะ โต๊ะ craft อะ เห็นไหม โต๊ะ craft นี่เปลี่ยนเนาะ เออ โอ้โห ทำไมน้ำมันสีมันออกแบบเข้มๆเนาะ แต่สมัยนี้มันออกแบบสีแบบจางๆอ่ะ เออ เมื่อก่อนคือน้ำมันสีเข้มมากเลยนะ อันนี้อุ้ยดอกไม้อุ้ยมีตั้งแต่เวอร์ชันเก่าเลยเนาะเนี่ย เอออุ้ยเสียงเดินคือมันดังแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบทุกคนแบบเสียงแบบ เหมือนตอนทุบบล็อกอะทุกคนเสียงประมาณนั้นเลยเห็นปะ อยากอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมากเลยอะอ่า เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเสียงมันแบบประมาณนี้เลย เออหวังว่าจะได้ยินกันแหละเนาะเสียงคือแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมากเลยอะ <laughs> โอ้ย ก็คือได้ยินซอมบี้อยู่ไหนเฮ้ย เวอร์ชันนี้มีซอมบี้แล้วเหรออุ้ยมีแล้วเหรอ เอ้ยเอากระโดดไม่ได้อุ้ย เสียงตอนเลือดลดคือมันแบบ แปลกๆเนาะเออดังเสียงมันกระดูกหักเลยทุกคนเอออุ้ยเออตรงนั้นมีถ่านตรงนั้นมีถ่านอ่าเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปขุดนิดนึงเดี๋ยวไปขุดนิดนึงเอออุ้ยแต่กด shift สามารถกด shift ได้ทุกคนนะเออตั้งแต่เวอร์ชันเก่าเลยอะกดได้กดได้ นะฮะอุ้ยมีถ้ำใช่ปะนี่ถ้ำถ้ำถ้ำเจอถ้ำ ถ้ำใช่ไหม โอ้โหถ้ำอุ้ยถ้ำ ต้องต้องลองไปดูแหละต้องลองไปดู เออนี่ถ้ำมันเหรอ ถ้ำมันมีอยู่แค่นี้เหรอ มีหมูด้วยไว้ โอ้โหคือหมูเฮ้ยยังรักษาความตาหลีได้อยู่เนาะ โอ้ยหมู อุ้ยตอนนี้คือหลอดอาหารเราค่อนข้างที่จะลดไปเยอะมากเลยทุกคนนะก็เออสี่เออไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเฮ้ยหมูกระโดดได้เฮ้ยเวอร์ชันนี้หมูกระโดดได้ด้วยเหรอ แล้วคือไหนเนื้อหมูมัน drop ได้แค่สองชิ้นเหรอ drop มัน drop ได้แค่สองชิ้นเหรอ คือสุ่มใช่ไหมคือเป็นระบบสุ่ม ใช่ไหมก็เดี๋ยวว่าจะสร้างบ้านนิดหน่อยดีกว่าทุกคนนะ แต่ไม้เหลือแค่นิดเดียวทุกคนเดี๋ยวไปตัดไม้เพิ่มก่อนดีกว่าเนาะนี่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 ขุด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  โอ้ยโอเคถือว่าเล่นได้เลยนะหมูหมูกระโดดได้หมูกระโดดได้อุ้ย เฮ้ยหมูกระโดดได้ทุกคนเวอร์ชันใหม่นี่คือไม่มีนะทุกคนนะคือหมูมันไม่กระโดดแบบนี้แหละ เออ สมัยก่อนนี่คือหมูนี่มีมีการแบบกดปุ่ม spacebar ด้วยเนาะของเราคือไม่มีนะ อุ้ยโอเคโอเค เดี๋ยวมาเผาเผาอาหารกันก่อนเลย นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มสร้างบ้านตรงไหนดีทุกคน ก็ตรงนี้อะเนาะตรงตรงนี้ได้ปะเออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ โอ้โห เตาเผาก็เหมือนปัจจุบันเลยนะแต่ว่านี่ไงเออเผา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  ดาบมันอุ้ย <laughs> เฮ้ยมันอ่าเหมือนของหนึ่งจุดแปดจุดเก้าเลยอะทุกคนเออใช่เอ้ยมันมีตั้งแต่มันมีตั้งแต่เวอร์ชันนี้เลยเหรอ เออ มันไม่สามารถที่จะดูข้อมูลดาบนี้เลยว่ามันเป็นดาบแบบ damage เท่าไหร่เนี้ย มันดูได้ว่าเออนี่คือดาบหินนะนี่คือขวานหินนะแล้วก็เป็น pickaxe หินนะอะไรแบบนี้ เออ ไม่แต่ว่าสร้างบ้านก่อนดีกว่าสร้างบ้านก่อนเออบ้านของเราก็จะเป็นแบบสไตล์แบบพออยู่พอกินพอเนาะเออ เสียงซอมบี้แต่ว่า ตัวไม่มีเนาะ ซอมบี้มัน spawn เกิดแบบเหมือนของเราปะ อ่า จะหวังว่าจะไม่เจออะไรเนาะเออ โอเคโอเคเดี๋ยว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  อ่าเดี๋ยวสร้างบ้านแบบนี้ไปก่อนนะ อ่าอ่าเดี๋ยวสร้างบ้านแบบนี้สร้างบ้านแบบนี้ โอเคบ้านต้นเกมของเรามันมันก็ได้แบบนี้ทุกคนเนาะบ้านต้นเกมของเราเดี๋ยวทำประตูด้วยทำประตู ทำประตูโอเคอุ้ยโอ้โหประตู ทำไมมันอยู่แบบนี้อ่ะ <laughs> ประตูมัน แปลกๆอ่ะโอเคโอ้โห texture texture มันดูแบบซีดๆเนาะ ใช่ไหม โอเค โอ้ creeper อุ้ยเวอร์ชันนี้คือมี creeper แล้วทุกคนอยากลองไปทักทาย creeper ดูอ่ะ <laughs> อยากลองอยากรู้ว่าเวอร์ชันนี้มันจะ damage แรงเหมือนกับเวอร์ชันใหม่ไหม อยากลอง test damage ดูแต่ว่ายังไม่นี่เลยอ่ะ อุ้ย creeper อุ้ยอุ้ย สู้ได้ปะเราสามารถสู้มัน อุ้ย อุ้ยอุ้ย damage แรงแต่อุ้ย damage แรงมากทุกคน damage แรงมาก <laughs> โอเคพอก่อนพอก่อนอุ้ย เพราะว่าอย่าไปมั่นอะไรกับมันเยอะแล้วกันนะทุกคนนะดูดิ โอ้โห skeleton แต่มันมัน มือมันอันนี้อ่ะมัน มือมันค้างเลยมันมันอยู่แบบเหมือนซอมบี้อะทุกคนเออ มันยกแขนขึ้นทุกคนเนาะ โอ้โหเสียง โอเคอุ้ยธนูก็ drop เหมือนเวอร์ชันใหม่เลยอุ้ยแต่มันแต่มันวิ่งไม่ได้เลยอุ้ยอุ้ยมันกระโดดมันกระโดดอุ้ยกระโดดเก่งเนาะกระโดดเก่งเนาะ เออกระโดดเก่งเนาะ โอ้ย เออม็อบทุกตัวนี่คือมีปุ่ม spacebar กันหมดเลยเนาะ เออ อุ้ยคือหมูมันสามารถเกิดตอนกลางคืนได้หรอ แต่เวอร์ชันใหม่คือตอนกลางคืนคือม็อบแบบพวกหมูพวกแกะอะไรคือไม่มีนะเอออยากเจอแกะมากเลยเวอร์ชันนี้มีแกะไหมไม่แน่ใจเนาะ โอ้โหคือซอมบี้ creeper คือเยอะมากอะเฮ้ยคืออยากรู้ว่ามันนั่นเองนะ อยากเปลี่ยน game mode อะแป๊บนึง What ทำไมอะ อ๋อมัน มันเปลี่ยนไม่ได้เป็นนึงดิ แป๊บนึง คืออยากรู้ว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างโอ้โหทำไมมัน อันนี้คือชุดเกราะ ชุดเกราะหนังเหรอใช่ไหม เออมีอุ้ยมีชุดเกราะเพชรอุ้ยไม่ใช่เมื่อก่อนนี้มีชุดเกราะแค่ประมาณแบบ สี่แบบเองเนาะมีแบบหนังมีแบบเหล็กแล้วก็มีแบบแบบโซ่ใช่ปะแบบโซ่นี่คือหายากทุกคนนะไม่รู้มัน craft ที่แบบเวอร์ชันนี้ นะฮะ น่าจะ craft ไม่ได้ละมั้งเหมือนกับเวอร์ชันใหม่แหละเนาะ เออแต่ไข่อะมันไม่มีไข่ทุกคน มันไม่มีแบบ spawn เนาะเฮ้ยมี ender pearl ด้วยตั้งแต่เวอร์ชัน นู้นแหละเนาะ ปาได้ไหมนิดนึง ปายังไงอะ ใช้ไง เอ้ามันกดปาไม่ได้เหรอเดี๋ยว มันกดปาไม่ได้เหรอ เฮ้ยมี redstone ด้วยอะแล้วก็มีวงจรตั้งแต่ไหน แป๊บนึงหาคันโยกแป๊บคันคันคันโยกอ่านี่นี่นี่คันโยก อุ้ย อุ้ย นี่ไง เอ้ย มีตั้งแต่เวอร์ชันเก่าเลยนี่ มีระเบิดระเบิด โอเค โอ้ย เอ้า ทำไมจุดไม่ได้แป๊บนึง เอ้า ทำไมจุดตรงเนี้ย อ่ะ วัด แล้วคือ แป๊บนึง มันจะ จุดไหม อ่า มันระเบิดไหมเนี่ย มันจะระเบิดไหม อุ๊ย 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 ระเบิด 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 อุ๊ย โอเค อุ๊ย ลาวา อุ๊ย ลาวาคือสีแปลกมากทุกคน มันดูแบบเข้มขึ้นเนาะ แบบมันเข้มมากทุกคน อุ๊ย คือสีไม่เหมือนของเวอร์ชันนี้เลยอะ เออ เนี่ย ตั้งแต่ไอ้แร่เนี้ย ตั้งแต่แร่ เอ่อ แร่นี้ละ มันไม่เหมือนกันเนาะ คืออันนี้มันดูแบบจะดูอันเล็กกว่าใช่ไหมอันเนี้ย แต่เวอร์ชันใหม่จะดูแบบอันใหญ่กว่าเนาะ อ่า ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ทุกคนนะ อ้อ โอเคทุกคน ก็เวอร์ชันนี้ค่อนข้างที่จะมึนอยู่เหมือนกันนะ เออ อันนี้อะไรอ่ะ นม อุ๊ย ลาวาถังมันอยู่แบบนี้หรอ ถังมันดูแบบอันเล็กเนาะ แบบ แบบเนี้ย แล้วก็ อุ๊ย มีฟินด้วย แล้วก็มีแผ่นซีดีนะ มีแค่นี้เหรอของสมัยก่อน อุ๊ย อันนี้คือที่หม้อปรุงยาใช่ไหม โอเค อุ๊ย ก็มีตั้งแต่สมัยก่อนเลยเนาะ อะไรเนี่ย อุ๊ย อันนี้ อ่า อุ๊ย มีเยอะมากเลยอะ <chuckles> ก็ โอเค อุ๊ย ธนู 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 โอเค อุ๊ย เสียงเหมือนของปัจจุบันเลยอะ อันนี้ฟักทอง อุ๊ย อันนี้ ไม่มีฟักทองแบบไอ้นู้นแล้วเหรอ เฮ้ย อันนี้ก็มีแค่สองแบบอะเนาะ แต่ทำไมมันมีแบบอันนั้นมาที่ยังไม่ ที่ยังไม่แกะสลักเป็นรูปนี้อะ อ่า ไม่ดูทรง ดูทรงแล้วไม่ค่อยมี เออ ยังไม่มีเลยของคือน้อยมากทุกคนตั้งแต่สมัยก่อนอะ อุ๊ย รูปภาพ รูปภาพ มีรูปอะไรบ้าง อุ๊ย เป็นรูปแบบดั้งเดิมเนาะ เออ เหมือนของปัจจุบันเลยอะ เออ เหมือนของปัจจุบันเลยทุกคน นี่ มีรูปอยู่แค่นี้เองเหรอ ก็โอเคทุกคน ก็ใครอยากจะไปลองเล่นก็ไปสัมผัสความแบบ Minecraft สมัยก่อนก็สามารถลองได้ทุกคนนะ แต่ทำไมเป็นสตีฟก็ไม่รู้ว่าขัดใจมากทุกคน เออ โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย